<sighs> now, one จบไปเรื่องที่ปลาเวยามองคนที่ตาม,มองที่การกระทำให้เวลาดูคนที่ว่าจะฟังคำพูดที่ฟังและบูชาเงินหรือชีวิตที่พอเพียงผมรู้อะไรที่มีราคาเสียงเพลงหรือกัญชาระหว่างกลางคือคำ่บบาสาจะทาสัตว์ว่าจะทำมาตาดาัดและสัตว์แะพูดว่าจะําคุณธรรมวัดการที่การกระทำมูไม่ใช่ประธานกิริยากรรมในชีวิตประจำวัน เมธลังมันก็แค่นามาทำมิตรภาพสำคัญกับมารยาความลำบากในชีวิตหนึ่งคนจะได้ไม่เท่ากันบางทางอาจจะลาดชันบางทางอาจจะลาดลงใครบอกชีวิตคนไม่มั่นคงมันแค่คนเคียวบางครั้งต้องเดินต่อไปข้างหน้าลืมอดีตและปลงอดทนอดใจหวังนานเาระหน้าเราต่อไฟบุหรี่ถใกล้จะหมดลงบุษถามว่าเพื่ออะไร บางครั้งไม่ตานจะทิกถูกบางครั้งก็แพกถูกบางครั้งต้องเฟซดู dude, จึงจะรู้ว,ว่าเขาคิดยังไงให้อภัยคนชั่วแต่ความชั่วต้ววตววตวองแยกออกให้ห่างกันไม่มีคนชั่วจนกว่าความชั่วจะคอ้องมความ,วมกลัวทาให้กล้าทําในสิ่งที่ไม่เคยจะกลา้าทําไม่มีคำว่าสายไปสลับคนที่หลอกตัวเองบอกตัวเองทํขึ้นทำขกิเลสต่างาไม่ต่างอะไรจึงเวรกมอิชาลิษยาได้ดแต่ย่าแสดงออกมาเพราะมันไม่เข้าตาทุกคนมีเวลาเท่ากันในหนึ่งวันจงเลือกทำในสิ่ ทที่อยากจะเพราะจุดจบมันยากจะคาดเดาแค่อยากจะเล่าให้ฟังคนบ้าหนึ่งคนหน้านับถือไลท์ทุกอย่างสลับคนที่พบเห็นในข้างในคือความยิ่งใหญ่ที่ความคิดความฝันแลือกพร้ังอัฉริยะคนบ้าไม่ต่างกัน เีเป็นสิ่งที่ดีงามแต่บางอย่างที่เก่าเกินมาลูกยังมีต้องเปลี่ยนเทินสิ่งที่ดีจริงมันจะยังคงอยู่ได้เองเหมือนกับบดเล็กที่กล้องอยู่ในอูเหมือนตอนเล็กๆนอนเล่นอยู่กับปู่อยากพัฒนาเป็นแปดตัวเองได้ดังจอมาลูรู้ได้เองไม่ต้องมีหลออคู่ หน่อยฟูคงเป็นแน่แล้วแมนยูถ้าก็มีแฟนก็มีชูตอนนี้ไม่มีก็ไม่มีเลยสักนางมาเชิชมกัดตันอยู่รู้คุณแต่ผมยังอยากจะดูดบุญไม่ถึงกับสัตว์ลงจมูกสุดอากาศบอลิสุทธิ์ฝากกับคุณมุดขอบคุณตัวเองที่ทำบุญมาดีชาตินี้เลยเกิดมาเป็นมนุษย์เจว